อดีตข้าราชการกระทรวงการคลังที่แท้ เป็นพระเอกเบอร์ต้นคนนี้ นักแสดงหนุ่มมากความสามารถป้อง ณวัฒน์ที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน มีผลงานให้แฟนๆติดตามจนแทบนับไม่ถ้วน ซึ่งตอนนี้เขาถูกพูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์ ถึงเรื่องการออกมาพูดในไลฟ์สดว่าจะฉีดวัคซีนหรือไม่ แต่อีกหนึ่งเรื่องที่โลกออนไลน์ต่างพากันแชร์คือ ฉันเพิ่งรู้ว่าตัวจริงพี่ป้องเคยเป็นข้าราชการกระทรวงการคลัง ทุกอาทิตย์ต้องไปนั่งเสนองานที่ทำเนียบรัฐบาล อยากให้ไปหาคลิปที่แกพูดเรื่องเศรษฐศาสตร์ เขาเก่งมากจนเสียดายความรู้เขาเลยอะ พี่ป้องเรียนเก่งมากค่ะจบม.5 ก็เอนติดเกษตรศาสตร์จบแล้วไปเรียนต่อที่ซิดนีย์ เรียนไปได้สักพักแล้วผลสอบโทที่จุฬาติดด้วยก็เลยกลับมาเรียนจุฬา เรียนจบโทตอนอายุ 22 เอง แล้วก็สอบเข้าทำงานกระทรวงการคลังทันที ระหว่างนั้นก็เดินแบบถ่ายแบบไปด้วย เลยได้เข้าวงการค่ะ ซึ่งก็มีชาวเน็ตท่านอื่นมาทวิตข้อความต่อจำนวนมาก พร้อมรีทวิตไปอย่างแพร่หลาย อ๊อยเพิ่งเคยเห็นรูปพี่ป้องดัดฟันน่ารักนุบนิบมากๆรู้จักตอนพี่ป้องเล่นเลือดหงส์หน้ามะม่วงมาเลย 555 จริงค่ะพี่ป้องรู้ละเอียดยิบมากค่ะเอาจริงๆเวลาแกพูดเรื่องเศรษฐศาสตร์แกรู้จริงเก่งและคล่องมากๆจนหลายทีเวลาฟังแกพูดเรารู้สึกเสียดายความรู้แกมากเลยค่ะ แล้วเป็นเด็กเรียนแบบเรียนเก่งด้วยนะคะ ชอบตอนที่แกล่าว่าเพราะเรียนมันสนุกดีเลยคิดจะเรียนไปเรื่อยๆ จบโทแล้วก็อยากเรียนโทอีกใบอีกคือพื้นฐานแกพูดเลยว่าแกเป็นเด็กเรียนค่ะ นี่แอบเสียดายเหมือนกันค่ะขนาดรั้งสิ่งที่เรียนแต่เวลาที่แกพูดแกทำอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้แก ชายมากๆค่ะ เราชอบพี่เขาตอนกาหลงค่ะแต่ต้องยอมรับว่าไม่ได้ตามต่อเพราะบทที่กลับ แต่จู่ๆเกิดอะไรไม่รู้วันหนึ่งเจอคลิปแกได้มองตาแก โอ้โยโยยสีตาสวยจังฮ่าฮ่าฮ่าตกหลุมรักเลยค่ะ พูดดีและความรู้แน่นมากๆค่ะคือเป็นคนเก่งที่ซ่อนความเก่งไว้เยอะเลย ตอนพูดถึงกฎของเศรษฐศาสตร์ แล้วโยงลงให้เกี่ยวกับฉลามนี่เจ๋งมากเลยค่ะ